หลายคนเห็นภาพนี้ของเอ๋มิรา แห่ให้กำลังใจลุยงานแทบไม่พัก งานเข้าแถมปังขึ้นเรื่อยๆจริงๆค่ะสำหรับเอ๋มิราอดีตภรรยาครูไพบูลย์ ที่ทางด้านนายห้างประจักษ์ดึงตัวมาเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงโดนไป ที่เผยแพร่ สาม วันยอดวิวทะลุ สาม ล้าน แต่งานของเธอไม่หยุดเพียงเท่านี้ ยังคงเดินหน้าถ่ายงานมีผลงานอื่นๆตามมาติดๆล่าสุดนายห้างประจักษ์โพสต์ภาพเอ๋ที่กำลังนอนพักขณะพักถ่ายทำ พร้อมระบุข้อความว่า ความดังข้ามอาจมีผลข้างเคียงแบบนี้ นอนน้อย งานเยอะ เดินทางนอนบนรถ อาจมียาดมติดตัวตลอดนะ เอ๋มิรา ยอมใจนางสู้ไม่ถอย ไม่ปริปากบ่นเลย ขอโทษนะเอ๋ พวกอาจารย์ทำงานหนัก รีบต่อยอดให้ทันกระแส เอ๋จะได้มีเงินเยอะๆ รู้ว่าเหนื่อย มีงานทำดีกว่าตกงาน ดีกว่านอนอยู่บ้านเฉยๆ บอกแล้วดังแล้ว อยากมีงาน อยากมีเงิน มาคบกับพวกเรา ถูกที่ถูกเวลาแล้วล่ะ ดีใจด้วย ช่วงสร้างกระดูกสร้างคนให้ดังนั้นยาก ดังแล้วต่อยอด ให้มีผลงานบริหารเสน่ห์ทำให้คนรักนั้นยากยิ่งกว่า ลำไยวันละ สามถึงห้า งาน ห้าปีไม่มีบ่นและวิ่งทันทุกงาน เอ๋มิราก็เช่นกัน น้องๆหัวใจแกร่งอึดจริงๆ ถ้าอยู่ในร่องรอยไม่มีอีโก้ ไม่หลงสาวไม่เวอร์ จะอยู่ในวงการไปเรื่อยๆ จะมีคนรักคนเอ็นดูมาก เห็นความซื่อความอดทนเธอ แก๋ว ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเธอจำนวนมากเลยทีเดียว